มีอาจารย์คอยสอนคอยแนะนำนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Rnax Channel นะครับวันนี้ผมจะ มาตัดผมนะครับแต่ว่าไม่ได้ตัดผมแบบธรรมดา มาตัดผมฟรีครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับก็จะมีจิตอาสาที่ออกหน่วยนะครับมาตัดผมให้ฟรีนะครับ แล้วผมพาเดินไปดูหน่วยที่เขาบริการตัดผมให้ฟรีนะครับก็จะอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ มาตัดได้นะครับ บริการฟรีครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดผมก่อนนะครับ โอเคครับเรียบร้อยตอนนี้ผมก็ตัด เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอบคุณพี่ช่างดำมากนะครับ ใครสนใจก็มาตัดผมฟรีได้นะครับแล้วก็พวกพี่ๆก็จะได้ฝึกทักษะแล้วก็เรียนไปด้วยครับ ฝากอาจารย์ฝากร้านหน่อยครับ
อ๋อ ร้านวันดีครับ อยู่แถวสถานีรถไฟ มีทั้งบริการแล้วก็มีทั้งรับสอนตัดผมนะครับ
เป็นเป็นคอร์สกี่เดือนครับ
อ่า สอนให้สอนให้จนเป็นนะครับ
จนเป็น
ไม่เกินสองเดือนก็ทำได้แล้วครับ เพราะว่าลูกค้าเยอะ ลูกค้ามาใช้บริการเยอะ
ครับ
บริการฟรีอยู่หน้าโรงพยาบาลประจำตอนละหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับมีอุปกรณ์ให้พร้อมครับ
คอร์สเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทเป็น เรียบร้อยใช่ไหมครับโอเค
ครับครับมีอุปกรณ์ให้ครบครับ
ครับ อาจารย์ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออาจารย์วันดีครับ
มันบันดีนะครับต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับ ครับครับนี่ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ให้ผมมาตัดผมฟรีด้วยครับ
ครับผมใช้บริการได้ครับ
โอเคนะครับ ก็ตามนี้นะครับถ้าหากใครสนใจนะครับ ก็ตามข้อมูลที่อาจารย์ได้ให้ไว้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ตัดผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทรงผมที่ได้ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะกินเกรียนหน่อยนะครับ ตามที่สั่งเลยนะครับ ไม่ชอบผมยาวครับรำคาญตอนออกกำลังกายเหงื่อแตกอะไรเงี้ยมัน เหนียวเหนอะหนะนะครับ ก็เลย บอกช่างทรงนี้เลยนะครับ ตัดโอเคครับ แล้วก็อีกอย่าง ฟรีมันดีตรงนี้แหละครับ <laughs> หากใครผ่านไปผ่านมานะครับ สนใจอยากตัดผมฟรีก็แวะได้นะครับ อยู่แค่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานาเองนะครับ จะเป็นซุ้มศาลานะครับ ก็จะเห็นเองนะครับ แล้วสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปไหนรอติดตามได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ